เราต้องรู้ใจเราว่าตัวเราเป็นหรือไม่เป็นมันอยู่ที่กำลังใจไม่ทะเลาะเบาะแวงอะไรกับใครอายุยืนได้เราไม่เครียดไงถ้ากุ้งมาก็เปิดเพลงฟังที่นั่นน่สบายใจ ขายกล้วยทอดขายมันได้หกสิบปีแล้ว มันเกิดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองสี่หกสอง
ตอนนี้ยายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ร้อยกับสี่เดือน ตื่นแต่เช้าตีสามต้องมาทำของขายปอกกล้วยหั่นกล้วย
ฟักทอง
ทำข้าวโพด พอเสร็จก็ขนขึ้นรถตีสี่ก็เรียกเหลนลุกขึ้นมาก็ออกมา อ่าเข็นรถมาเองมีกล้วยทอดมีไข่นกกระทาข้าวโพดทอดมันทอด มีสามอย่างสี่อย่างเมื่อก่อนขายปอเปี๊ยะทำปอเปี๊ยะขายมันก็ขายดีแต่ทีนี้มันไม่ไหวมันคนเดียวทำหลายอย่างบางทีก็ขายคนเดียวบางทีก็หลานมาช่วยมั่งนิดหน่อย ตอนนี้ครอบครัวตายหมดแล้วนะอยู่กับเหลนน้อยแล้วก็มีคนมาอาศัยอยู่อีกคนนึง หูหนวกคุยกันไม่รู้เรื่องนี้เนี่ยโอ้คนมาอยู่ด้วยเยอะรุ่นรุ่นอย่างนี้ทั้งนั้นมาอยู่เลี้ยงเขาทุกคนทำบุญไปตอนนี้ก็เช่าบ้านเขาอยู่ค่าเช่าบ้านพันห้าแล้วค่าน้ำเข้าไปห้าหกร้อยเหลือตัวคนเดียวบางครั้งก็จะทำไปทำไมนักหนาบางครั้งก็เหนื่อยเหนื่อยแต่เราได้เงินอะหาเงินเข้าไว้เวลาเราเจ็บเราป่วยอย่างนั้นเวลาเราตายจะได้มีเงินลูกหลานมีแต่ไม่รบกวนเขา
ยาย แล้วลูกหลานยายมีห้ามบ้างไหมเนี่ย
ห้าม เขาห้ามทุกวันบอกย่าปลดเกษียณได้แล้วพอแล้ว <laughs> บอกยังได้แล้วโอ้ยังยังทำไปก่อนยังทำได้เรามันได้เงินอ่ะมันก็สบายใจ
กินกล้วยตัวเองด้วยหรือเปล่าอายุยืนเนี่ยขายมาหกสิบปีแล้ว
ก็ขายไปกินไปเหมือนกัน
ทำไมยายถึงอายุเป็นร้อยปียายมีเคล็ดลับอะไรเนี่ย
ทำใจให้สบาย ไม่เครียดไม่คิดอะไรทั้งนั้นเลยไม่ทะเลาะกับใคร เขามายืนด่าหน้าบ้านก็ไม่เถียงคิดว่าเราโกรธเราทำใจไม่ได้อย่างเงี้ยมันคล้องอยู่ในใจมันไม่สบายใจปล่อยจ้ะใครอยากว่าอะไรก็ช่างเราไม่เอามาคิด อยู่ที่ใจเราอันนี้อายุยืนได้เราไม่เครียดไงเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆไม่ไปหาหมอเราต้องรู้ใจเราว่าตัวเราเป็นหรือไม่เป็นทีแรกหมอเขาตรวจเขาบอกว่าไตเริ่มเป็น นั่นหน่อยๆแล้วก็เลยไม่ไม่ไปหาหมอ เอาไอ้มะตูมกับใบยอมาต้มกินมันก็อยู่ทุกวันถ้าเป็นโรคกระเพาะนะยายต้มข้าวต้มกินกินข้าวอ่อนๆจะหาย แต่ก่อนนอนกินยาลมจะได้ไม่เป็นอะไร ตื่นมามันสบายใจอะร่างกายก็แข็งแรง กินตั้งแต่อายุห้าสิบเนื้อตัวไม่ย่นไม่เหี่ยวนี่ ไม่ได้บอกใครเลยนะ นานๆก็ใช้แป้งพม่าทีนึงแป้งพม่าที่ขาวๆมาทา นั่นแหละอาทิตย์นึงก็ทาทีทาเข้าไว้แล้วมันจะตึง อยากให้ทำใจ อย่าทำไปใจอ่อนแอ เคยบอกเขาทุกคน บางคนเขาไปหาก็บอกเขาอย่างนี้แหละต่อสู้มันเราก็หายาอะไรต่ออะไรกินไป กินยาที่เราลองลองกินดูมันหายไหมอะไรไหม